อ้าว
เจตรงไหนวะเนี่ยพี่ต่อไป
ตูได้ไหม
เอ้ยได้พี่ประตู หลังประตูหลังอ๋อค่อยๆไล่มาจากหลังมาข้างหน้าอย่างงี้ป่ะ
อ้าวไอสัตว์ได้บอก
อ้าว บอก ไป
หนึ่งว่ามันต้องเลื่อนรถเลยเมื่อกี้แสดงว่าเราเจียไม่ได้เมื่อกี้
ได้ RX7 ไป
เฮ้ยเอาเรื่อง เดี๋ยวเลื่อนรถมัน
เฮ้ยพี่บอกอะไรวะเนี่ย
เจีย
Eagle อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเอริกีอ่ะ
เออ
ใช่เหรอ
หยอก
สัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งเก่ง
ว่างกันใช่ไหม
โอ้แม่
ขับเก่งที่ไหนโว้
งจุกไอ้
สัตว์ดิฟด้วยไอ้เหี้ย
<laughs> พี่มันจุกเอ้ยเอารถพี่ไปกันฝั่งนู้นเลยดิ
เหี้ย การแม่งปิดถนนสองฝั่งเลยนะ
ใช่
มีตำรวจป่ะน่ะ
มีตำรวจมีแต่ว่ายังไม่มาไง
มี ไม่แต่เรามันไม่ขึ้นขโมยรถไง ใช่ป่าวะ
ใช่ใช่ไม่ขึ้นถ้าเราไม่ต่อตรง
ถ้าไม่ได้ถีบอ่ะ
พี่ตำรวจพี่ เฮียพี่ใส่เกาะนะ
ไปละ
พี่หนีเลยหนีเลยตำรวจมาพี่
กูไปละ เหี้ยแล้วกูใส่เกราะด้วยสัตว์
พี่แล้ว พี่อยู่ไหนพี่
อ่ะเดี๋ยวไปนี่กันเดี๋ยวกูไปทางทะเล
ทางทะเลทรายอ่ะ
กูโดนแน่เพราะกูมีปืน กูแล้วสัตว์
เออพี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงที่กดเสือ
ที่กดเสืออ๋อ
เสียงธงคุณล่มแล้วอ่ะ
โอ้แล้วไปทางไอ้นี่ด้วยนะไปทางตรงทีบีมันทางตรงไม่ได้
เย็นดิ
เขา
ขึ้นเขาไปพี่เล่นเขาเปล่า
ขึ้นเนี่ยทะลุทางรถไฟไปเนี่ย
เออพี่ขึ้นไปเลย
ทะลุทางรถไฟไปทะเลทรายอ่ะ
ไปพี่วนไว้เดี๋ยวกูวินคันเอา
กี่คันอ่ะคันเดียวใช่ป่ะ
หนีไปพี่ตามกวินแล้วไปพี่ เปิดร้านยังเปิดร้านยัง
เปิดแล้วตอนเนี้ย อังรอลูกค้ามาอยู่นึง <laughs> ลูกค้าไม่ผ่านเลยว่ะ เฮ้ยลูกค้าผ่านมาแล้ว
โอ้ยฝนตก
ฝนตกเลย
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ
แทบเลยเหรอ
ใช่
รอ
ที่วันนี้เรามีใครไปบ้างนะ
มีพี่มีวันดีมีไอกวินมีรันบัตโต๊ด ม้าหมุน แล้วก็วันนา
พี่กัดด้วย
กัดไป อ้าวเฮียจอดตรงปุ๊บรถหายเลยพี่เต๋อ โอ้โห อะไรวะเนี่ย สงสัยร้านกูแม่งเจ๊งแล้วว่ะอย่างเงี้ยดูทรงแล้วกวินโดนไหมน่ะ
ไม่โดนไม่โดนยังอยู่
โอเคยังอยู่
ไม่ค่อยอยากจะใช้ท่าไม้ตายนี่แล้วอ่ะมันต้องลองแล้วอ่ะมันต้องลองแล้ว ไม่ใช่ตรงนี้ดีกว่าแม่งมาผิดทาง ว้าวหลุดแล้ว เหนื่อย เปิดยังสาขา2อ่ะ
ไอ้เหี้ย ลูกค้าแม่งเอากูเดียวเลย <laughs> ตามกูทัวร์อย่างเดียวเลย กระโดดเข้าไปไง
อ๋อเออ
วางแล้วค่อยไปหยิบข้างใน บอกว่าคุยกันก่อนดีใจเย็นๆว่าไงเจ๊ อ๋อ เหี้ย
พี่ตำรวจเข้า พี่ตำรวจพี่ขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวไปเยี่ยงกงสาขา3พี่
ไปแล้ว
ไปแยกย้าย
ไปแล้ว เรียบร้อย SUV เสร็จกู
ตามผมเฉยเลย
เอาแล้วตามมา
<laughs> ไปเปิดสาขา3เลยพี่
ไอ้เหี้ยธุรกิจเราไม่ work ว่ะ
ถนนแม่งอย่างลื่นเลย
เหี้ย
โอ้ยดิฟดิฟ
ไอ้เหี้ยตกใจ ธุรกิจนี้เราไม่ work ว่ะกูว่า
เออเอ้ยเราอีกที่พี่อย่าเพิ่งยอมแพ้พี่
ได้เราไปที่มา กูไปสาขาสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ย
โดนขโมยรถนี่โดนกี่พันวะเนี่ย เจียได้120 บาท
เออ
ได้120 ดอลปุ๊บตำรวจมา <laughs>
นั่นดิ
น่า เฮ้ยอย่าคว่ำนะลูก
ความเปล่า
ไหวอยู่
โอเค ทำไมตำรวจกับหมอเขาถึงมีที่เกียร์โดยที่ไม่ผิดกฎหมายวะ
ทำไมปกติเป็นผิดแหละ
ไม่ก็นี่เราต้องขโมยรถมาไงมันเลยผิดไง
อ๋อ
แต่พวกเขามีซากอยู่แล้วอ่ะเขาเจียร์ได้ตลอดเลยนะ ไม่ต้องมานั่งหารถเหมือนเราจะ เดี๋ยวกำลังไปสาขาสุดท้ายละ ไปเช็คแฟรนไชส์สาขาสุดท้ายก่อน ถ้าเจ๊งก็ปิดธุรกิจได้เลย
ไป ได้ใช่
เย้ เมื่อกี้เราก็ไม่ได้นี่นะเว้ยไม่ได้ถีบรถนะ
เออ หรือว่าตอนเล็งปืนมันแจ้งหรือเปล่า
แสดงว่ามันแจ้งอะเด็ เออ เฮ้ยรถใครวะ
อย่าแล้ว
รถคุณอ้อหรือเปล่าวะอีแสนมา
อ่ะ ยังจะตามมาทันอีก เข้าเมืองเข้าเมืองเข้าเมือง
อ้าวรถหายอีกแล้ว
อะไรกันล่ะสงสัยเชียงกงเราไม่รุ่งแล้วมั้งเนี่ย
เออ งงว่ะ ทำธุรกิจอะไรดีวะเนี่ย
โอ้ยจะซ่อมรถซะหน่อยตำรวจมาเจอพอดี หลุดแน่ถ้าเลี้ยวเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตำรวจตำรวจมาตำรวจมา
เฮ้ยตำรวจตำรวจ
วิ่งวิ
เร็วเร็วดีเร็วดี่เร็ว
งวิ่ง
ลงมาครับ
นอนไปกับพี่หลามเร็ว
แต่พี่ดาวอยู่ไหนไม่รถนอนมี
เฮ้ยจีบีรถนั่นมีไปได้รถมึงพังแล้วน่ะ
จริงเหรอ
พี่หลามอยู่ไหนอะ
หนีหนีหนี
รถนอนขึ้นแอบข้างบนดีกว่างั้นอ่ะ
ไม่นอนมากับพี่ก็ได้
เร็วเร็วเร็ว เอ้ยรถนอนมาแล้วถึงแล้วถึง
ไปกับคุณบรรณาก็ได้เดี๋ยวกูวิ่ง
โอ้ย
เร็วเร็วพี่หลามขึ้นรถแล้วพี่
ขึ้นมาขึ้นมาใครก็ได้เร็วๆ
ไป
แยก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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้รถควัน
เฮ้ยเราคว้าไปเดี๋ยวกลับไปชนให้
ไป
ได้ยังได้ยังเออไปแยกแยกแยก
ไปแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน เขาดักหน้าเขาดักหน้ากูนะอุ้ยชิบหาย เปลี่ยนคันได้นะเปลี่ยนคันได้นะ
เอา
มาเร็วดิมาเร็ว
เอาสุลต่านมาด้วยนะช่วยยากเลยทีนี้
เออดิไหนอะ ตอนนี้จอดรถอยู่ไหน
ก็เป็นช่วยเอ้ยช่วยต่อแล้วช่วยต่อแล้ว
โอเค จอดรถอยู่ตรงไหน
กำลังเข้าเมืองกำลังเข้าเมืองส่งไม้ต้องพี่หลามไปเก็บของก่อนจอดรถไว้นอกไอ้ตรงที่เราเจีย
อ๋อโอเค ไม่วันนาจอดรถไว้ตรงไหน กูทิ้งไว้แล้วกูทิ้งไว้แล้ว
มีหมายแน่นอนอยู่แล้ว
ได้จะไม่รอดไหม อะขับรถเล่น ใครดีวะ
นั่นไปเตรียมรถเลยส่งไม้ต่อ
ไหนรถอยู่ไหน <laughs>
ไปเตรียมรถเร็วแม่งจำโคเมดเกี่ยวโควิดได้แล้วเนี่ย
เมื่อกี้รถจอดอยู่ไหนวะนะ
ไปตรง
อยู่ตรงที่เจีย
เจียค่ะเลยที่เจียไปนิด
ใช่
ฝั่งไหนฝั่งขาเข้าเหรอ
ใช่ มันอยู่ทางมุมเลยอะค่ะ อยู่ตรงข้างล่างอะ เขาเรียกว่าตรงไหนวะสักที่หนึ่งอะลองวนหา
อุ้ยเห็นแล้ว ได้ลองหา
ใกล้กับใกล้กับ
กี่คันแล้วอ่ะตอนเนี้ย2 คัน
ของท่านอะ
ตำรวจอยู่ที่รถคันหนึ่ง
อุ้ย3 คัน
กำลังนี่แล้วเหรอ
ใช่ใช่อยู่ที่รถคันหนึ่งนอนหนีก่อน
ไหนวะที่รถไหนวะ
เปลี่ยนมาตรการแล้วอ้าว
อยู่ตรงไอ้นี่เลยตรงทางโค้งเลยอ่ะพี่ทางโค้งเข้าอ่ะ
ทางโค้งเข้าโอเคไปนะ
ใช่แล้วตำรวจลงแล้ว เออจมน้ำ
<laughs> เยอะไปเลย
ไหนอยู่ไหนไปรับเปล่าอยู่ไหน
ตรง ไอ้เลยตกปลามาพี่
เลยตกปลามา
ทางเข้าเมืองทางเข้าเมือง
ตกน้ำตรงไหนวะริมทะเลอ่ะ
ใช่ใช่
เคมึงกันนี่ก่อนดิ
โดนบัมตูดไปทีนึง
ก่อน ถ้ามาจากถ้าวิ่งมาจากในเมืองก็ก่อนถึงตกปลา
อ๋อโอเค
ตรงทางเลี้ยวลงเลยอ่ะทางเลี้ยวลงเลย
อ๋อ
แอบหินแอบ
อุ้ยหลายคันว่ะ
รถว่าเห็นรถ ได้ยินเสียงแต่ปะ
เห็นเห็นเห็นขวามาขวามา
ขอไม้เสริมขอไม้เสริมมาตรการสอง
ไม้เติมค่ะไม้เติม
เอาแล้วนอนแล้วมึงไป รถตกน้ำได้ไง
นี่ไงชนหินนี่ไงผมตกไปเลย
แต่คือตำรวจไม่ได้ตามอะนะ
ไม่ไม่
มึงโลกเหรอ
มันเป็น มันเป็นหินก้อนเล็กเว้ยผมนึกว่าเป็นหญ้า
โอ้ เฮ้ย
ผมก็ขับไปเต็มแรงเลย
ตำรวจไม่ตามเลยขับรถลงน้ำ
เที่ยงขาเลย
เฮ้ยยังชอบเลยทิ้งปืนเลยวะ
แหมปืนฟรียังจะเสียดาย
ลาส หนีอยู่ป่ะเนี่ยวันเดียวไอ้กวิน
หนีอยู่ ต้นไม้เต็มหน้าเลย
เอาจริงอะหลุดป่ะเนี่ย
ไปล้อเหมืองก็ได้นะ
อ่าอ่าจะไปเหมือง
กระดาษทะเลทราย
กำลังจะไปเหมือง เชียร์เชียร์กระดาษ
แต่ดูแล้วน่าจะกลับเมืองมากกว่าแหละเพราะรถตำรวจเร็วมาก กลับเมืองกลับเมืองกลับเมือง รอแถวร้านนี่เลยร้านทองอ่ะหาซอกหาซอยให้เรียบร้อย
หลามมารับก่อน เบิกไม่ได้ ผมเป็นแมนแน่เลย ผมเห็นรถผมเห็นรถพี่อยู่
มาละ เมื่อกี้คอ แม่เมื่อกี้ตาแดงว่ะ
ไปกับไปเข้าเมืองอีกครั้งหนึ่ง
เออ
ผมกระดาษพี่กระดาษ
ได้ปะ
พี่แล้วพี่ก็ไปเติมน้ำมันด้วย
ใช่ ทำไมเบิกไม่ได้อะ
มันนี่ไงรถเพิ่งหายไปไงเบิกไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อโอเคเติมมันมัน
เอาพี่มาส่งผมกระดาษก่อนแล้ว
<laughs> เฮ้ย ไหวไหมเนี่ยกวิน
ไหวไหวอยู่ เตรียมรอไว้เลย ต้องท่าไม้ตายแล้วว่ะ แต่มันอยู่ไกลอะดิอุตสาหกรรมเลย
จัดไปวัยรุ่น ว่ะ
ตรงนี้ป่ะวะ จำได้แล้วจำทางไม่ได้ถ้าไม่ตายอยู่ไหนวะ
ที่เราไป
เปิดแล้วใช่ไหม
ไม่ตามมาเจอได้ไงวะ อ้าจะหลุดอยู่แล้ว
ขอบคุณที่กดไลค์ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณหนึ่งไลค์ด้วยนะครับผมสักครู่
เอ้ยมีใครให้ไปช่วยมั้ง
ซ่อมรถก่อนก็ได้แล้วแหละ เฮ้ยหลุดแล้วรออยู่เนี่ย
สวย
ตำรวจเขาจอดซ่อมอยู่ตรง ร้านไอ้นี่นะร้านขายรถนะ
ไหนอ๋อโอเคโอเค
เอ้ยไม่ใช่ร้านขายรถร้านแต่งรถอะ